สวัสดีครับเพื่อนพ้องน้องพี่ที่รักทุกท่านนะครับวันนี้มีแอปทำเงินมีแอปดีๆมาฝากนะครับแค่ปลดล็อก หน้าจอสไลด์ ก็รับเงินได้แล้วนะครับวันนี้ก็เป็นข่าวดีอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับ เพื่อนพ้องน้องพี่ท่านที่มีเวลานะครับ แค่ปิดเปิดปิดนะครับ ก็ น่าจะรับเงินได้ ก็คือผมได้แจ้งบอกว่าแอปนี้ก็คือดูได้เงินหมื่นตื่นได้เงินแสนนะครับก็เปรียบเทียบว่า ถ้าเรา ดูโฆษณาไปด้วยนะครับหรือว่ามีเวลาว่างที่จะ โหลดแอปนะครับหรือว่าทำกิจกรรมที่จะบอกดังต่อไปนี้ท่านก็สามารถได้เป็นเงินหมื่นนะครับแล้วก็ใช้เวลานิดหนึ่งนานไปก็จะได้เงินแสนนั่นเองนะครับก็คือแอปนี้ไงครับ ad Pocket นะครับหลังจากที่ท่านโหลดจาก Play Store หรือว่าจะโหลดจากลิงก์ด้านล่างของผมนะครับผมก็จะติดไว้ ให้ท่านนะครับก็จะได้รับแต้ม เยอะกว่านะครับ สำหรับ การสมัครนะครับ แอปนี้ก็ไม่ยากนะครับหลังจากที่เราโหลดมาแล้วนะครับผมก็จะบอก ลัดขั้นตอนนิดนึงนะครับเพื่อประหยัดเวลานะครับ หลังจากที่เราโหลดมาแล้วนะครับหน้าตาของแอปก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวไม่ขึ้นนะครับเดี๋ยวรอนิดนึงนะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ครับ Ad Pocket นะครับหน้าตาเขาก็จะเป็นแบบนี้ เราก็ไปดูฟันเฟืองขวาด้านบนนะครับเข้าไปที่ฟันเฟืองก่อนนะครับเราก็ต้องมาเปิดปิดใช้งาน lock screen นะครับเห็นไหมฮะ เราต้องเปิดปิดให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ไม่งั้นก็การทำงานของแอปนี้ก็จะไม่เกิดขึ้นนะครับแล้วก็เปิดปุ่มนี้ด้วยนะครับ แจ้งเตือนเมื่อได้รับรางวัลนะครับและอย่าลืมกรอกข้อมูลของฉันด้วยนะครับID เพศอะไรปีเกิดสถานะที่อยู่ความสนใจนะครับกดเสร็จสิ้น ขั้นแรกนี่ท่านก็จะได้รับแต้มแล้วนะครับอันอื่นค่อยดูรายละเอียดนะครับ ส่วนรายการที่เราจะได้รับแต้มนะครับ ก็จะมีคร่าวๆก็คือ ผมจะ ไปตามสไลด์นิดนึงนะครับ หลังจากที่เราเข้ามาเสร็จเรียบร้อยนะฮะ เราก็จะต้องทำแต้มใช่ไหมครับ วิธีทำแต้มก็ไม่ยากครับ ดูสไลด์นิดนึงนะครับแค่สไลด์เปิดปิดล็อกหน้าจอนะครับ ซ้ายขวานะครับหรือว่าขึ้นลงนะครับแล้วก็เข้าดูแอป เข้าดูโฆษณานะครับไปตามเขาแต้มเขาก็จะขึ้นให้นะครับ แล้วก็ ท่านสามารถดูประวัติว่าแต้มของท่านเนี่ยสะสมได้เท่าไหร่นะครับ ตามรูปเลยนะครับ มีโบนัสเท่าไหร่และจะแลกเป็นเงินได้นะครับ เห็นไหมฮะก็ท่านก็ต้องดาวน์โหลดไอ้ wallet นะครับอีกอันหนึ่งนะครับอันนี้ค่อยว่ากันนะครับ หลังจากสะสมแต้มได้เยอะนะครับท่านก็แลกเป็นบัตรเติมเงินก็ได้นะครับหรือว่าจะโอนเข้าธนาคารก็ได้นะครับอันนี้หลายท่านก็ได้เป็นเงินหมื่น ขึ้นมาแล้วต่อเดือนนะครับ บางคนก็สูงกว่านี้นะครับ อันนี้ก็เป็นข้อมูลเบื้องต้นนะครับที่อาจจะทำให้ เพื่อนพ้องน้องพี่ทุกท่านนะครับได้เกิดรายได้ขึ้นนะครับอันนี้ผมก็ ยินดีนะครับที่อาจจะเสนอแอปที่มีประโยชน์นะครับสำหรับเพื่อนพ้องน้องพี่ ของพวกเรานะครับและหรือว่าเพื่อนๆนะครับพี่ๆน้องๆนะครับ อันนี้ก็ลองเข้าโหลดดูแอปนี้นะครับหรือว่าจะโหลดจากลิงก์ผมก็ได้แต้มเยอะนะครับ ไม่ยากเลยนะครับสำหรับการทำเงินในแอปนี้นะครับ ก็ดีกว่าถ้าเราเล่นเกมอย่างเดียวหรือโหลดที่เสียตังค์นะครับอันนี้จะมีแต่ทำเงินด้วยและก็สนุกสนานด้วยนะครับ อันนี้ก็มีวิธีการหลายๆอย่างนะครับที่อาจจะแนะนำกันต่อไปนะครับขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามในวันนี้ท่านจะได้พบกับดีๆมีเงินใช้นะครับวันนี้ขอให้โชคดีมีเงินใช้ด้วยกันทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ